Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันศุกร์ที่ 31 มกราคม 2025 เป็นผู้นำแบบพระเยซูได้อย่างไร ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน สดุดีบทที่ 18 ข้อ 1 ถึง 6 โยบบทที่ 19 ข้อ 1 ถึง 21 และบทที่ 34 มัทธิวบทที่ 21 ข้อ 1 ถึง 17 มีชายคนหนึ่งชื่อเคนแบลนชาร์ด เขาเป็นผู้เขียนหนังสือผู้จัดการ1นาที ที่ขายดีกว่า 13 ล้านเล่มทั่วโลก ความสำเร็จอันล้นหลามของหนังสือเล่มนี้ ทำให้เขารู้สึกถ่อมใจ และเริ่มคิดถึงพระเจ้า เขาจึงหันมาอ่านพระคัมภีร์ โดยเฉพาะพระกิตติคุณ เพื่อศึกษาว่า พระเยซูทรงทำอะไรบ้าง ในช่วงชีวิตของพระองค์ สิ่งที่เคนค้นพบ ทำให้เขาทึ่งมาก พระเยซูทรงเปลี่ยนคนธรรมดา 12 คน ให้กลายเป็นผู้นำรุ่นแรกของ Movement ที่ยังคงส่งผลต่อประวัติศาสตร์โลกมาจนถึงทุกวันนี้ เขาตระหนักว่า ทุกหลักการของการเป็นผู้นำที่มีประสิทธิผล ที่เขาเคยสอนหรือเขียนนั้น พระเยซู ได้ทรงทำให้เห็นเป็นแบบอย่างอย่างสมบูรณ์แบบมาก่อนแล้ว และมากเกินกว่าที่เขาจะอธิบายได้เสียด้วยซ้ำ พระเยซูทรงเป็นมากกว่าผู้นำฝ่ายจิตวิญญาณ พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างของการเป็นผู้นำ ที่มีประสิทธิผล สำหรับทุกองค์กร ทุกคน และทุกสถานการณ์ แม้คุณอาจไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นผู้นำ แต่ความเป็นผู้นำ คือเรื่องของการส่งอิทธิพล และเราทุกคน ล้วนมีอิทธิพลต่อผู้อื่น ไม่มากก็น้อย ดังนั้น เราทุกคน จึงล้วนแต่เป็นผู้นำ ในพระธรรมสดุดีบทที่ 18 เราได้เห็นรากฐานสำคัญ ของการเป็นผู้นำ ผ่านชีวิต ของกษัตริย์ดาวิด หนึ่งในผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในประวัติศาสตร์อิสราเอล นอกจากการเป็นกษัตริย์แล้ว ดาวิด ยังเป็นผู้ประพันธ์บทเพลงนมัสการ ที่ไพเราะที่สุด เท่าที่เคยมีมา ซึ่งยังคงใช้ในการนมัสการ ของประชากรของพระเจ้า จนถึงทุกวันนี้ จุดเด่นที่เราเห็นได้ชัดคือการนมัสการและการอธิษฐาน ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญ ของการเป็นผู้นำของดาวิด ท่ามกลางความยากลำบากและการต่อต้าน เขาร้องทูลว่า เมื่อมีความทุกข์ลำบาก ข้าพเจ้าร้องทูลพระยาเวห์ ข้าพเจ้าทูลขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าของข้าพเจ้า ผลที่ตามมา คือการพลิกผัน ของสถานการณ์ครั้งใหญ่ ที่นำมาซึ่งความสำเร็จ เป็นเหตุทำให้ดาวิดสรรเสริญขอบพระคุณพระเจ้าผ่านบทเพลง ไม่ว่าคุณกำลังเผชิญความยากลำบาก หรือกำลังประสบความสำเร็จ จงทำตามแบบอย่างของดาวิด โดยสร้างชีวิตบนรากฐานของการอธิษฐาน และการนมัสการ จุดเริ่มต้นของการนมัสการ คือความรักต่อพระเจ้า ดังที่ดาวิดกล่าวว่า ข้าแต่พระยาเวห์ ผู้ทรงเป็นกำลังของข้าพระองค์ ข้าพระองค์รักพระองค์ แม้ต้องเผชิญกับศัตรู ความตาย การทำลายล้าง และความทุกข์ยาก ดาวิด ยังคงสำแดงความรัก การสรรเสริญ และการขอบพระคุณต่อพระเจ้า เมื่อมองย้อนกลับไป เขาเห็นว่า พระเจ้า ทรงสดับฟังเสียงร้องทูล และช่วยเขาให้รอดพ้น จากศัตรูอย่างไร ในมัทธิวบทที่ 21 พระเยซูทรงแสดงให้เราเห็นถึง ลักษณะสำคัญ ของการเป็นผู้นำ6ประการ ได้แก่ 1. นำจากตัวตนไม่ใช่ตำแหน่ง สิ่งสำคัญคือคุณเป็นใคร ไม่ใช่ตำแหน่งที่คุณมี 2. อ่อนโยนและถ่อมใจ พระเยซูไม่ทะนงตัว หรือแสวงหาแต่ผลประโยชน์ของตนเอง 3. หลีกหนีจากความเย่อหยิ่ง พระเยซูเสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มอย่างถ่อมพระทัยบนหลังลา 4. กล้าเผชิญหน้าเมื่อจำเป็น พระเยซูทรงขับไล่พ่อค้าในพระวิหารที่หากินจากความเชื่อ 5. แสวงหาฤทธิอำนาจฝ่ายวิญญาณ พระเยซูทรงรักษาคนป่วยด้วยฤทธิเดชจากพระเจ้า 6. ให้การอธิษฐานเป็นที่หนึ่ง พระเยซูทรงแยกตัวเพื่อใช้เวลากับพระบิดาเสมอ ในพระธรรมโยบเราได้เห็นมุมมองของผู้นำที่มองการไกลถึงนิรันดร์กาล โยบเผชิญกับความทุกข์ยากและความอยุติธรรมในโลกนี้ เขาเห็นว่าบางครั้งคนอธรรมดูเหมือนจะเจริญรุ่งเรือง ในขณะที่คนชอบธรรมต้องทนทุกข์ แต่เขามั่นใจว่าพระผู้ไถ่ทรงพระชนอยู่ และในที่สุดพระองค์จะทรงปรากฏบนแผ่นดินโลก ผู้นำคริสเตียนควรมีมุมมองนิรันดร์กาลนี้ในทุกการตัดสินใจและการกระทำ เปรียบเสมือนการเตรียมบ้านต้อนรับแขกคนสำคัญ เราต้องเตรียมตัวเองให้พร้อม ผ่านการเติบโตขึ้นในฝ่ายวิญญาณ เราต้องเตรียมผู้อื่นให้พร้อม ผ่านการประกาศสร้างสาวกและอภิบาล และเตรียมบ้านของเราให้พร้อม ผ่านการฟื้นฟูคริสตจักรและการเปลี่ยนแปลงของสังคม ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงโปรดช่วยเราให้เป็นผู้นำที่ดำเนินชีวิตเลียนแบบพระเยซู ขอทรงประทานความอ่อนโยน ความกล้าหาญ และขอให้เราพึ่งพาพระองค์ในทุกสิ่ง ขอทรงใช้ชีวิตของเราเพื่อเป็นพระพรแก่ผู้อื่น และถวายเกียรติแด่พระองค์ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน หากท่านต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้ง3ส่วน ได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกันกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ และ Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางตลอดทั้งปีนี้ จะช่วยทุกท่านให้เติบโต และลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรครับ